สืบสานผลงานของพ่อสานต่อเศรษฐกิจพอเพียง นะครับผมชื่อบุญตารักเพื่อนนะครับได้รับเกียรติจากกศน.อำเภอพระจันทร์ นะครับเพื่อที่จะมาให้ความรู้ นะครับในเรื่องของศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล ครับวันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเรามากันเต็มห้องเลย ไม่ใช่คำถามนะครับเรามากันสี่ท่านด้วยกันนะครับจะแนะนำท่านวิทยากรนะครับ ทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับเราไปไหนเราก็จะไปกันเป็นทีมช่วยกันนะครับร่วมแรงแข่งขันนะครับท่านที่หนึ่งนะครับ ท่านที่กองเงินกลางครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ ท่านที่สองครับท่านเสน่ห์ต่างศรีครับ ท่านที่สามนะครับ น้องนกนะครับน้องเล็กนะครับคนสุดท้องนะครับ กวีรัตน์จุนพลนะครับอันนี้ ที่ทั้งสี่ท่านเนี่ยเป็นปราชญ์ ของอำเภอเขาฉกรรจ์ของเรานะครับทุกท่านมีศูนย์เรียนรู้เป็นของตัวเอง นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่จะ นำพาเกษตรกรของเราเนี่ยให้ หลุดพ้นนะครับในเรื่องของ ข้าวมาก ข้าวยากหมากแพง นะครับทำไมถึงข้าวข้าวยากหมากแพงนะครับทุกวันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มเป็นแล้วครับสินค้าราคา เริ่มสูงขึ้นนะครับแต่ละท่านนะครับที่ได้เอ่ยนามไปแล้วเนี่ยเป็น ปราชญ์ ชาวบ้านนะครับเป็นวิทยากร ต้นๆของอำเภอเขาฉกรรจ์ของเรานะครับวันนี้ มาทั้งหมดกี่ตำบลครับ สี่ตำบล ตำบลละหนึ่งแถวหนึ่งสองสามสี่ พอดีสี่ตำบลด้วยกันนะครับครับคำว่าศาสตร์พระราชานะครับผมจะกล่าวในในรูปภาพรวมๆนะครับศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลคืออะไรนะครับเป้าหมายหลักนะครับของโคกหนองนาก็คือ หนึ่งนะครับ กักเก็บน้ำในพื้นที่ของตัวเองให้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ คำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราจะมีน้ำใช้ น้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ของเราเนี่ยได้ตลอดทั้งปี นะครับตลอดทั้งปียังไงนะครับใช้ไม่หมด แม่นไหมครับ แม่นนะครับอันนี้คือหลักๆครับ คือปัจจัยหลักของโคกหนองนาโมเดลสองนะครับ สร้างแหล่งอาหารในพื้นที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุด แหมย่างไปมองใดก็เป็นอาหารเมื่อเลยครับ ย่างไปมองนี้ก็มีผักย่างไปมองนี้ก็มีหัวตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดกับพริกเออมาสร้างแหล่งอาหารในพื้นที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุด อันนี้ข้อที่สองเลยเนาะ ข้อที่สามนะครับสร้างป่าห้าระดับนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับโลกของประเทศไทยเราเนี่ย ป่าไม้เนี่ยลดน้อยถอยลงมากมหาศาลนะครับจากเมื่อก่อนที่ผมอายุประมาณสักกี่ปีดี สิบห้าปี ป่าไม้ในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พออายุสิบหกปีไม่ใช่ ตอนนี้ยี่สิบห้าแล้ว พออายุยี่สิบห้าปีนะปัจจุบันผมอายุยี่สิบห้าแล้วนะ ตอนนี้ป่าไม้นะครับเหลืออยู่แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายแล้ว เมื่อไหร่ผมอายุสี่สิบเนี่ยมันจะเหลือเพราะป่าใหม่ นะครับนี่คือหลักๆโลกของเรากำลังเปลี่ยนไปนะครับ จึงได้มีโครงการนะครับ ศาสตร์พระราชาโคก หนอง นาโมเดลนะครับอันนี้คือหัวข้อที่สาม นะครับสร้างป่าห้าระดับในพื้นที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุด ระดับสูงระดับกลางระดับ สูงกลางต่ำเตี้ยไม้เลี่ยดินและก็ไม้กินหัว ไม้กินหัวก็เรียกไม้อยู่บ่ เนาะ ไม้กินหัวคืออะไรครับ อ่าเผือกมัน อ่ามีอย่างแน่ น่าจะใคร กินหัว เออเออกินนี่เนาะแง่ เออข้าตะไคร้ข้าไม่กินหัวอยู่แต่ตะไคร้กับกินหัวกับกินหัวกันโอเคนี่แหละครับคือ อ่า ไม้ป่าห้าระดับในป่าเราก็มีแหล่งอาหารเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ข้อที่สี่นะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลย ทุกคนจะทำได้ยากมากข้อที่สี่สร้างรายได้นะครับเป็นรายวันรายอาทิตย์รายเดือนแล้วก็รายปี รายวันนะครับเราสร้างจากอะไรรายอาทิตย์เราสร้างจากอะไรรายเดือนสร้างจากอะไรรายปีสร้างจากอะไรในพื้นที่ของเรานะครับในพื้นที่ของเรา ที่เรา ทำกินอยู่ทุกวันนี้นะครับลดละเลิกการใช้สารเคมี นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญมาก นะครับเพราะว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่เลยครับจากที่เคยใช้สารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลดละเลิกทั้งหมด โคก หนอง นาโมเดล นะครับเป็นแหล่งอาหาร เป็นทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับเนี่ยถ้าครัวเรือนของเราเนี่ยทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนทำแบบนี้ เชื่อ นะครับ เมื่อผมอายุสี่สิบปีเนี่ย
ห้องเบอร์ห้าบอก
สี่สิบห้าเพิ่มให้อีกห้าปี ป่าไม้ในประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซอยรัฐบาล
นะครับจะเพิ่มขึ้นตอนนี้ลดน้อยถอยลงสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป นะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่ทำลายนะครับทรัพยากรธรรมชาติของเรา ให้ลดน้อยถอยลงนะครับเราสร้าง เราทำลายชั้นบรรยากาศ ของของโลกเราทำลายดินดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ นะครับดินที่ แต่ก่อนนี่สามารถปลูกพืชโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยนะครับพวกเรานี่แหละ ไม่ใช่ใครเลยพวกเราเมื่อก่อนนี้ ผมก็เคยทำลายป่านะครับป่าเป็นดงดิบเนี่ย ถางนะครับพากันตัดไม้ทำลายป่านะครับถางจนเตียนไปหมดเลยนะครับทุกวันนี้จนไม่รู้เลยว่า ต่อไปเนี่ยไม้พยุงมันจะเป็นต้นยังไงยางนาจะเป็นต้นยังไงไม้ตะเคียนจะเป็นต้นยังไงลูกหลานเราจะไม่เห็นเลย นะครับ ควาย จะเป็นตัวยังไง เป็นตัวยังไง อย่าว่าคือควายเลย <laughs> นะครับ ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดต่อไปเวลาเราจะ สอนให้ลูกเราดูควายเนี่ยคำว่าศาสตร์พระราชาหนึ่งก็คือความขยันอดทนความเพียร นะครับ ความฝันที่จะ ทำตามรอยพ่อนะครับที่จะ เดินตามรอยพ่อให้ประสบความสำเร็จนะครับก็คือความขยันหมั่นเพียรความอดทน นะครับในสิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อน นะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลนะครับ อาจจะเคยเห็นใน YouTube แม่นปะครับ อ่าบางท่านก็ทำแบบสวยงาม นะครับ จริงๆน่ะโคกหนองนาโมเดลเนี่ย บางท่านอาจจะเดินผิดผิดแนวผิดทางนะครับคืออไปใช้ เครื่องจักรไปใช้อะไรที่ขุดแล้วมันทำให้เราเนี่ย ลงทุนสูง นะครับตามที่ผมได้ไปอบรม กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง นะครับอันนี้คือหลักๆแต่ถ้าเรามีเงิน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่เน้นว่าถ้าเราอยากจะทำโคกหนองนาโมเดลต้องไปกู้เงินธกสนะ อันนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของไปกู้เงินธกสแล้วมาทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทำแล้วเนี่ยรายได้มันไม่เกิดณบัดนั้นเลย นะครับเพราะว่ามันเป็น อ่ามันเป็นแผนที่จะสร้างแหล่งอาหารสร้างแหล่งน้ำสร้างป่าให้ กับประเทศไทยของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต นะครับมันไม่ใช่เป็นเศรษฐกิจคำว่าเศรษฐกิจคือทำทำตอนนี้ อีกสามเดือนห้าเดือนได้เงินอันนั้นคือเศรษฐกิจเหมือนที่เราปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอันนั้นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจนะครับแต่โคกหนองนาเนี่ย สังเกตดูเหมือนเหมือนภูเขาอ่ะทำไม ทำไมเป็นภูเขาแล้วน้ำทำไมซึมซับได้ตลอดทั้งปี เห็นไหมว่าไง นี่คือหลัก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 กสิกรรมธรรมชาติเราต้องเข้าตรงยึดถึงนึกถึงของหลักกสิกรรมธรรมชาติของเรานะครับแต่ถามว่าทำยากไหมยาก นะครับยากมากผมทำมาเนี่ย เอ่อเกือบสิบปีแล้ว ที่ที่ทำเอ่อ เอ่อ กสิ ที่ทำกสิกรรม นะครับ นี่คือปัจจัยหลักเราต้องลงทุนอยู่แล้ว นะครับพี่น้องนะครับต้องมีการ